อ้ายเจ้าไปเปิดแล้วบ่บัญชีเพิ่นเว้ามื้อนั้นเพิ่นสิไปเปิดบัญชีฝากเงินไว้ว่ะ เพิ่นบ่อยากเก็บไว้หลายเพิ่นว่าบ่ท่า
อืม
ฝากแล้วบ่ล่ะ
ยัง
ยัง
อ้ายเรายังบ่ได้มีรูป
โอ้ยังบ่มีรูปนำสำมะโนครัว
โดย
หรือว่าอ๋อสาวนวล
น้องมันยังน้อยอยู่เนาะเออๆสร้างเด้อ
บ่ตาเข้าใจแล้ว อายุน้องหาก็15 ปี
โอ้เฮ็ดห้องนอนให้น้องเพิ่นเนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยใกล้สิเรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้ส่องมาครั้งนี้ก่อนโอ้ โอ้ สวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคน ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวนวลอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อสาวนวลมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะทางสาวนวลก็เดินทางมาที่บ้านน้องน้ำผึ้งเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยมื้อนี้ก็ทางสาวนวลก็แวะเวียนมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยจั่งใดก็ฝากพ่อแม่พี่น้อง FC เบิดสุผู้สุคนอย่าลืมเข้ามาเป็นกำลังใจเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์ให้ทางสาวนวลแหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดยก็เบิ่งคลิปก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย จั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิเข้าไปหาทางน้องเพิ่นก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะวันก่อนน่ะเห็นทางช่างเพิ่นก็ เฮ็ดห้องอยู่ห้องนอนทางน้องเพิ่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็ใกล้สิแล้วแล้วล่ะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ไปเบิ่งกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะว่าทางช่างเพิ่นเฮ็ดฮอดไสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยแล้วแล้วบ่หรือว่ายังเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจั่งใดก็ลุ้นกันเลยพ่อแม่พี่น้องพ่อแม่พี่น้องเนาะมาหาทางน้องน้ำผึ้งคือเก่ามื้อนี้ สบายดี
สบายดี
สบายด
เนาะโดี
ล่ะ
ย
ยิ้มแบนแป้นนี่ โอ้ได้โต๊ะได้ตั่งสองอันสามอันแล้วนี่
เนาะมึง
โอ้ โธ่ เพื่อนแม่นวลยังบ่ได้มีได้แบบนี้ได้ โอ้ ไป ขอทานั่งคุยกับน้องเพิ่น
กูสิไปก่อนนี้
คืองามแท้ล่ะนี่ ฮะ คือแต่งตัวงามแท้มื้อนี้ บ่ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินแล้ว
กินกับหยังเด้มื้อนี้
กินไข่เจียวกับลวกผัก
กูหาพ่อผมไม่บ่ มาดูไหม
ไผเป็นคนเฮ็ดอีหล่ะ
แล้วค่ะ
เฮ็ดกับเอื้อยราตรี
เฮ็ดกับเอื้อยราตรี
โดย
สวยก็งามซ้ำน่ะ จั่งใดสาวอ้ายไปไสล่ะอีหล่ะ
อ้ายไปเฮ็ดเวียก
อ้ายไปเฮ็ดเวียกแล้ว
โดย
อ้ายมากินข้าวแล้วบ่
อ้ายมากินข้าวแล้ว
อืม
เดี๋ยวเพิ่นก็ไป
โดย
มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นตาแพงเป็นพิเศษเด้มื้อนี้
แม่นไผเฮ็ดให้ล่ะหึ
เนาะสาวนวล
บีเองบ่
เอื้อยราตรี
โอ้เอื้อยราตรีหวีให้
อืม ไม่ดิ้นนะเอาไว้ก่อนเนาะ
เอาไว้ก่อนนะมันยังอะนะย่อยธง
มีเงินอยู่บ่ไอ้ถุงน่ะฮะ
มี 7,000
มี 7,000 กีบ
มี 7,000 แม่นบ่ตัวพอสานะเอาเบิ่งดู
<laughs> ไกหันไปไสติบ่ล่ะไกหันไปไส
เอาเบิ่งดู นับเป็นอยู่บ่
เอาไว้
ให้อ้ายบ่เป็นคนเก็บ
เด้อ ทางพอทาสิถามเจ้านับเป็น1ฮอด100ไล่บ่
ได้
ได้บ่
อืมนับเบิ่งดูซะ
นับลองเบิ่งเอา1ฮอด50ลองเบิ่งนับลองเบิ่งว่าได้
อ้าหัว <laughs> นับแล้วแม่เด้อล่ะ
นับ 1
บ่กล้า
บ่กล้า
เอ้าบ่กล้าเป็นหยังอะน่ะ
เอ้านับอีหยังเด้อ1 2เอานะนับ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 50
หือ39 50 <laughs> เอา40 เอา
40 40 41 42 43 44 45 46 47 48 49 50 51 52
พอแล้วซะเนาะสาวนวลเนาะ
โดย
ถือว่าน้องเพิ่นโอ
โอ้เก่งเก่งๆใช่ล่ะ
้เก่งหลายเก่งเก่งเก่ง
ครึ่งหนึ่งเนาะเอาครึ่งหนึ่ง <laughs> แต่ว่านับฮอด100บ่ล่ะแม่นบ่
นับเนาะ โดยเอาครึ่งหนึ่ง เนาะเนาะ
โอ
โดยหนังสืออ่านได้อยู่บ่ล่ะหนังสือน่ะ
้เก่งๆ
อ่านได้บางโต
พ่อตาสิให้เจ้าอ่านมีแนวให้อ่านอ่านเป็นอยู่บ่เด้อสิลองเบิ่งเด้อซะเด้อแต่ว่าก็อ่านได้
เอาแบบง่ายๆบ่ทาย
อ่านนี่นะ
เอาแบบง่ายๆบ่
อ่านให้น้องเพิ่นอ่านหน่อยนี่ก็ได้นี่
ภาษาลาวบ่
นี่อ่านแต่ตัวเทิงนี่เอาอ่านแต่ตัวเทิงนี่
เป็นอยู่บ่ล่ะ
อ่านเบิ่งไว้เอาอ่านเบิ่งอ่านเบิ่งอยู่
แม่นหยังล่ะอ่านดู
หึอ่านอยู่อ่านเบิ่งอยู่
เป็นอยู่บ่จักโต
ให้ป้าให้ลุงเบิ่งอยู่จักบาทฮะเป็นอยู่บ่เฮ้ยบาดนี้แม่นอยู่บ่อ่านเป็น
<laughs>
ตัวน่ะนะตัวพ่อทาเนี่ยนะอันนี้
อืมกินหยังนั่นน่ะปากคือเขียวแท้น่ะ
กินน้ำเขียว
โอ
กิ้นน้ำนี่บ่
ยกินน้ำเขียว
หาอ่านอยู่น้ำยังไง
บ่เป็นซ้ำบาดนี้
เป็นช้ำบาดนี้
<laughs> เนาะ
ตัวพอทาแล้วลืมนะพ่อลืมแล้วเก็บอ่ะคือครับ
บ่เป็นบ่จักโตอีล่ะ ถือว่าเก่งเด้
แม่น
อันนี้นับตัวเลขเก่งแต่ว่าหนังสือนี่บ่รู้ว่าเพิ่น
เก่งหลายเก่งหลายเนาะ เป็นหรือบ่เป็นเนาะเพิ่นอายบ่เนาะ
อ่าน ได้หรือบ่ได้ <laughs> อายบ่อีหล่ะ ฮะ
อายบ่อ่านบ่ได้นะ
อายอยู่บ่ หลายคนมาลิ้นคุมื้อยังว่าอาย
<laughs> อ่านบ่เป็นจักอันนี้เนาะ อ้าย อ่านบ่เป็นบ่เนาะ
อ่านว่าจั่งใดบ่ท่าก็บอกน้องแหน่แหม
บ่ถ้าอ่านบ่เป็นซ้ำจักอัน <laughs>
<laughs> พอๆกันเด้ซะเนาะล่ะ
เนาะ อ่านมาหยังนี่สาวนวล
จั่งว่าเบิ่งหั้น
<laughs> คนลาวเนาะ
ของคนลาว
เครื่องดื่ม เครื่องดื่มมิริน ดา อ่านได้ตัวนี้นะพอ
<laughs>
อืม
คิ้วเจ้านะอีหล่าเอ้ย เบิ่งแหน่มันเริ่มแตกแล้ว <laughs> หนาวบ่ หึ นอนเมื่อคืนนี่หนาวอยู่บ่
หนาว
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 นอนซะอีหล่ะคืน
นอนอยู่เรือนป้า
นอนเรือนป้า
โอ้สิอยู่หลังใดเรือนป้าอีหล่ะหึ
อยู่เทิง ใกล้กันกับ อันนั้น เรือนพ่อบ้าน
โอ
ใกล้กับเรือนผู้บ้าน
้ ไกลกันเติบบ่นี่ย่างไปไกลเติบบ่ล่ะ หึ <laughs> ทาแนวกันแตกเด้อหนาวก็ได้
มีบ่ครีมทาผิวอีหล่ะ
หน้าเริ่มแตก
บ่ได้มี
บ่ม
นุ่งโสร่งแขนยาวเด้ออีหล่ะเด้ออย่าว่าหนาว
ี
รักษาสุขภาพเด้อ เพราะว่าอากาศหนาวนี่ เป็น หวัดเป็นมูกเด้เนาะ
แม่นแม่น
สาวนวล
เป็นหวัดเป็นมูกเป็นไอ
แม่นอากาศลมหนาวหนาวพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
บ่สำบาย แม่น อากาศหนาว บิดเดือนนี้ก็คือสิไคแหน่แล้วเนาะ
แม่น ไผซื้อให้อีหล่าที่สร้อยนะ ไผซื้อให้เจ้าเจ้าซื้อเองบ่
นางซื้อให้
อืม
หลายผู้หลายคนซื้อให้เพิ่นเนาะ
โดยโดย
จั่งเอื้อยทางอ้ายเพิ่นก็คือว่าแหละเนาะมากินข้าวกินน้ำแล้วก็ไปอีกเพิ่นก็ได้
เดี๋ยว ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานของเพิ่นเนาะตอนนี้
หมู่มารับเอาบ่อีหล่ะ
โดย
เพราะว่าเพิ่น บ่ายโมงตรงเนาะเพิ่นสิเข้างานเพิ่น
แม่นแม่น
ทางอ้ายเพิ่น บัดนี้ก็เลยปะให้น้อง น้ำผึ้งอยู่ผู้เดียวเนาะ อยู่กับช่างเพิ่นนั่นแหละ สามอ้ายมาตอนแลงบ่ล่ะอ้ายมา
แม่นแม่น
ประมาณจักโมง
6 โมง
6 โมง้
โอ ค่ำเติบเดะเนาะบ่ท่า
โดยโดย อันว่าทางอัน อ้ายเจ้าสินอนอยู่เรือนบ่อีหล่ะ
โด
ອໍ ເຈົ້າລະໄປນອນເຮືອນປ້າ.
ໂດຍ.
ມີແຕ່ອ້າຍເຈົ້ານອນຢູ່ນີ້.
ອ້າຍເຈົ້າໄປເປີດແລ້ວບໍ່ບັນຊີ? ເພິ່ນເວົ້າມື້ນັ້ນເພິ່ນຊິໄປເປີດບັນຊີຝາກເງິນໄວ້ວ່າ ເພິ່ນບໍ່ຢາກເກັບໄວ້ຫຼາຍ ເພິ່ນວ່າ ບໍ່ຖ້າ. ຝາກແລ້ວບໍ່ລະ?
ຍັງ.
ຍັງ.
ອ້າຍເຮົາຍັງບໍ່ໄດ້ມີຮູບ.
ໂອ້ ຍັງບໍ່ມີຮູບນຳສຳມະໂນຄົວ.
ຫຼືວ່າ ອໍ ສາວນວນ
ນ້ອງມັນຍັງນ້ອຍຢູ່ເນາະ.
ອາຍຸນ້ອງຫາກໍ 15 ປີ 18 ປີຂຶ້ນໄປຈັ່ງໄດ້.
ບໍ່ແມ່ນບໍ່? ຂ້ອຍວ່າຄົນລາວ 15 ປີກໍໃຊ້ໄດ້ໄດ໋ສຳມະໂນຄົວ.
ບໍ່ຄືວ່າ
ອ້າຍເຮົາ 14 ປີແລ້ວ.
ໂອ້ 14 15 ໃຊ້ໄດ້ເດ້ເນາະ ອີຫຼ້າເນາະ.
ໄດ້ເນາະ.
ແມ່ນໆ 15 ປີຂຶ້ນໄປຄົນລາວເຮົາ.
ເພິ່ນຈັ່ງໃຫ້ເປີດຊິບໍ່?
ແມ່ນໆ ຖ້າຄົນໄທນີ້ອາຍຸ 18 ປີຂຶ້ນໄປ. ບໍ່ຄືກັນວ່າໄທ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ຍັງບໍ່ມີສິດແບບເປີດສຳມະໂນຄົວໄດ້ເນາະ ອີຫຼ້າເນາະ. ຖ້າໄປໃສ່ຊື່ຄົນອື່ນ ແບບເປັນເງິນຄົນອື່ນໄດ້ບາດນີ້ເດີ. ຖືວ່າອ້າຍເກັບໄວ້ຢູ່ເງິນເນາະຫຼ້າເນາະ.
ເອື້ອຍໂທມາຫຼິ້ນນຳຢູ່ບໍ່ອີຫຼ້າ? ໂທມາຢູ່. ເຈົ້າຄຸຍບໍ່ນຳເອື້ອຍ?
ຄຸຍວ່າແນວໃດ?
<laughs> ເພິ່ນບອກຢູ່ວ່າຄິດຮອດນ້ອງເດີ ບອກຢູ່ບໍ່? ບອກຢູ່. ເຈົ້າຈັກຢູ່ບໍ່ ພີ່ນ້ອງມີນຳກັນຈັກຄົນນີ້ລະ? ເອື້ອຍເຈົ້າເປັນລູກທີເທົ່າໃດ? ເປັນເອື້ອຍອັນຄົນກົກບໍ່?
ເອື້ອຍໃຫຍ່ສຸດ.
ອໍ ເອື້ອຍໃຫຍ່ສຸດ.
ເອື້ອຍໃຫຍ່ສຸດກໍຄືລູກກົກເພິ່ນຫັ້ນລະເນາະ. ເອື້ອຍກົກເພິ່ນຫັ້ນລະ.
ຜູ້ຊາຍນະເປັນຄົນທີກາງບໍ່ອີຫຼ້າ?
ໂດຍ.
ເຈົ້າເປັນຄົນທີຫຼ້າ.
ໂດຍ.
ມີນຳກັນສາມຄົນບໍ່? ມີຕໍ່ສາມຄົນນີ້ບໍ່? ໂດຍ ໂດຍ ມີສາມຄົນເນາະ.
ລ້າງຖ້ວຍລ້າງບ່ວງນະບໍ່ ມື້ນີ້ເບິ່ງ ຊ່ອງໆ ມັນກ່ອນ. ໂອ້ ຮຽບຮ້ອຍເນາະ ມື້ນີ້ເນາະ.
ນ້ອງກັບເອື້ອຍລາຕີສອງຄົນ.
ຊ່ອຍກັນລ້າງ.
ເກັ່ງເນາະ. ໂດຍ.
ດີໆ ມີຄົນຊ່ອຍ.
ຈັກຄວາມ ຖືວ່າຫັດໄວ້ອີຫຼ້າເອີຍເນາະ. ນ້ອງດຽວນີ້ຈັກປີແລ້ວອີຫຼ້າ? ນ້ອງຈັກປີແລ້ວດຽວນີ້? ເຈົ້າຈັກປີແລ້ວ?
10 ປີ.
10 ປີ. 10 ປີ ຫຼືວ່າ 10 ຂວບເນາະ.
ແມ່ນ ສາວນວນ ແມ່ນ.
ເຮັດເປັນທຸກຢ່າງ ເຮັດໄຂ່ລາວກໍເປັນ.
<laughs> ເຈົ້າບໍ່ທອດໄຂ່ລາວ?
ໃຫ້ລະວັງເດີອີຫຼ້າເດີ ພໍ່ຕາຊິບອກ ເວລາເຈົ້າຖອກໄຂ່ລາວລົງ
ນ້ຳມັນກະເດັນ
ຮ້ອນ ນ້ຳມັນກະເດັນໃສ່ໜ້າໃສ່ຕາໃຫ້ເດີ ລະວັງເດີ.
ລະມັດລະວັງໂຕນັ້ນ
ຖອກໄປໄກໆ ຍື່ນທີລະແບບຈວດອອກແລ່ນປົບເລີຍ.
<laughs> หัวแล้ว
มันนั่นแหละ กับอันกระเป๋าถ่านเนี่ยเอาไป เพราะว่าเฮามันอยู่ใกล้นั่นแหละ บอกอ้ายได้ละเด้อ ย้านไผถึกมันไหม้เด้
แม่นๆ ช่างเพิ่นเฮ็ดห้องนอนแล้วแล้วบ่อีหล่ะ แล้วแหละ
ยัง
ยัง เฮ็ดฮอดไสแล้วนี่ หึ เพิ่นโบกฝาแล้วบ่
ยังโบกอยู่
อ่ะ จั่งใดทางแม่นวลไปส่องเบิ่งก่อนเด้อซะเด้อ ไปส่องเบิ่งทางช่างเพิ่นเฮ็ดก่อนพ่อพี่น้องเอ้ย โห เพิ่นเฮ็ดฮอดไสเด้เนาะ
ใกล้แล้วเวลา
โอ้ พ่อพี่น้องเอ้ย ขออนุญาตเด้อเนาะ โอ้ สบายดีทางช่างเด้อ โอ้ เฮ็ดห้องนอนให้น้องเพิ่นเนาะ เรียบร้อยพ่อพี่น้องเอ้ย ใกล้สิเรียบร้อยแล้วล่ะ โอ้ ส่องเบิ่งข้างนี้ก่อน โอ้ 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 ถือว่าโบกข้างในก่อนอันนี้เนาะ ก็ออกมาข้างนอก อ่ะ ใกล้สิแล้วแหละช่างเอ้ย อดเอา <laughs> เฮ็ดไปแต่ละมื้อ ผู้กระบอกกระเบื้องก็ถือเรียบร้อย กระเบื้องเพิ่นก็เนาะพี่น้อง กระเบื้องแล้วก็ปูน โอ้ รถถีบเพิ่น โอ้ สองคัน มาส่องเบิ่งข้างในเนาะพี่น้อง ทางช่างเพิ่นก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานคือว่าแหละ อ่ะ จั่งใดก็ทางสาวนวลก็สิโอ้ลมนำน้องเพิ่นจักนิดจักหน่อย ก็สิได้อำลาพาจากพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีน้องราตรี
สบายดีเด้อ
สบายดี
ไปไส
สิไปไสล่ะ ฮะ ไปเที่ยวบ่
ไปเที่ยว
ไปเที่ยวไสเด้เนาะ
ไปเที่ยว
ฮะ ไปเที่ยวไสเด้ อยากไปอยู่บ่ หืม
ย้านมีคนมา
ย้านมีแขกมาเพิ่นว่า
โอ้ ย้านมีแขกมา ฉลาดเด้นี่เนาะ ม่วนบ่ล่ะ หลายคนเข้ามาหาแต่ละมื้อ ฮะ ม่วน เอา ใช้แม่ตู้นำบ่ ลาวบ่ได้มาบ่มื้อนี้ น้องราตรี เอ้า ยายที่อยู่นำนี่แหละ
เพิ่นบ่ได้มา
คาเวียก
ลาวไปงานบุญบ่
อืม คือว่าเจ้าก็มาจักโมง แต่เช้าพู้นบ่
8 โมงปลาย 9 โมงแล้ว หนาว
หนาวแฮงเนาะ
หนาว เข้าบ่ได้
พี่น้องเอ้ย จังเลยขับรถก็ได้ มือตีนจังเลยอีหล่าเอ้ย <laughs> ดีเด้น้องน้ำผึ้งเพิ่นอยู่เฮือนอยู่ซาน บ่ต้องไปไสดอกล่ะ หนาว หึ เป็นหยังอะน่ะ ล้มบ่
แขนถืกกับผา
แขนถืกกับผา โอ้ เฮ็ดจั่งใดให้แขนถืกกับผา ฮะ
แขนถูผา
แขนถูผา น้องราตรีแหละมาเป็นหมู่น้องเนาะ พอได้ม่วนแหน่จักหน่อย ห้องน้ำอันน่ะ เฮือนนั่นน่ะ ทางห้องนอนเพิ่นก็ใกล้สิแล้วแหละพ่อพี่น้องเอ้ย อาจสิปูกระเบื้องอิหยังก็คือสิเรียบร้อยเนาะ
โดย
คือว่าอันช่วยทางน้องนี่มีแต่อันเฮ็ดห้องนอนแล้วก็ปูกระเบื้อง
แล้วก็เปลี่ยนหลังคา
โอ้ หลังคานี่นำบ่ มันรั่วบ่อีหล่ะ หลังคาเจ้ารั่วบ่
โดย
ห้องนอนเด้ซะ บ่ได้รั่วบ่เฮือนใหญ่
ห้องนอนรั่วสองบ่อน
รั่วสองบ่อน บ่อนใดน่ะ บ่อนนอนเลย
บ่อนนอน แล้วก็บ่อนนอกนั่งเล่น
โอ้ วันหยังล่ะมื้อนี้ หืม ฮู้บ่วันหยัง
วันคาน
วันคาน เป็นวันหยัง ใกล้สิฮอดแล้วบ่วันพระ ฮะ จื่ออยู่บ่ หืม มื้ออื่นวันพระบ่ บ่ฮู้ ไผสิบูชาอันเทิงหัวแต่ละเทื่ออีหล่ะ หืม อ้ายบ่ โอ้ ถือว่าอ้ายเจ้าฮู้วันพระได้นี่ มื้อนี้วันพระน้อย มื้อนี้ มื้ออื่นก็วันพระใหญ่ ฝุ่นเข้าตา <laughs> พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ก็แวะเวียนมาเยี่ยมมายามน้องเพิ่นคือเก่าเนาะ ก็ทางสาวนวลก็มาทางสวรรค์พ่อพี่น้องเอ้ย โอ้ หลายผู้หลายคนที่เข้ามาเล่นนำเจ้า <laughs> กินน้ำเขียวก็เขียวเบิดอันนี้ พี่ เฮ็ดได้ล่ะ กินจอกบ่ ฮะ
กินจอกอันนี้
อมเลย โอ้ เขียวเบิดนี่ หิมส้มหิมหยังอยู่นี่ <laughs> เออ ເສື້ອໃຜເດ້ຕົກນະ ນ້ອງລາຕີພຸ້ນ. ເກືອກຂີ້ຝຸ່ນຄັກປານຫຍັງບາດ. <laughs> ຈັກເກືອກຂີ້ຝຸ່ນ ຈັກເກືອກປູນແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ເອື້ອຍຍັງສາພ້ອມຫັ້ນ ເຫັນເອື້ອຍນັ້ນມາຢູ່ ເອື້ອຍເຈົ້າບໍ່? ລູກລະສາວເຈົ້າບໍ່ອີ່ຫຼ້າ? ໃຫຍ່ເນາະ ຢ່າຄືກັນກັບເຈົ້າ. ຊື່ເອື້ອຍຫຍັງເນາະ?
ເອື້ອຍແຫວນ.
ເອື້ອຍແຫວນ. ເພິ່ນມາແຕ່ໃສລະ? ເພິ່ນໄປເຮັດວຽກບໍ່?
ຕອນລາວຍັງນ້ອຍນະ ໜ້າຄືເຮົາເລີຍ.
ເອີ ຄືກັນເນາະ. ໂອ້ ເປັນພີ່ນ້ອງກັນຄືກັນແຫຼະ. ເພິ່ນໄປເຮັດວຽກບໍ່ອີ່ຫຼ້າ? ແຕ່ກີ້ຄືບໍ່ເຫັນເພິ່ນອັນນີ້? ອັນນີ້ແຫຼະເອື້ອຍເຈົ້າເວົ້ານີ້ແຫຼະ ແຕ່ເກົ່າຄືບໍ່ເຫັນເພິ່ນ?
ລາວໄປເຮັດວຽກ.
ມື້ນີ້ລາວຢຸດເນາະ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຈັ່ງໃດກໍທາງແມ່ນວນກໍຊິໄດ້ຂໍໂຕກັບກ່ອນເດີອີ່ຫຼ້າເດີ. ມື້ນີ້ກໍມານຳກັນສາມຄົນ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ກໍເລີຍວ່າພາກັນມາຢ້ຽມທາງນ້ອງເພິ່ນອີກທີໜຶ່ງເນາະ. ໂຕະຕັ່ງກໍໄດ້ ໂອ້ ຊ່ຳຊິນັ່ງ ໂອ້ ບໍ່ນັ່ງໄດ້ ຕຽງນອນໄດ້ເນາະ ອີ່ຫຼ້າເນາະ. ອີ່ຫຼ້າເວົ້າມື້ນັ້ນຕຽງນອນບໍ່? ຄົນລະອັນກັບອ້າຍເດ້ນີ້ເນາະ. ເອົາ ຈັ່ງໃດທາງແມ່ນວນກັບປ້າເດີມື້ນີ້ເດີ. ສະບາຍດີລະ.
ສະບາຍດີ.
ໂດຍ ສະບາຍດີ. ໂດຍ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ກະຊິປະມານນີ້ລະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ທາງສາວນວນກະແວະວຽນມາຢ້ຽມມາຢາມທາງນ້ອງນ້ຳເຜິ້ງເພິ່ນເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ອັນນີ້ກໍບໍລິເວນບ້ານໃກ້ຄຽງເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂດຍ ກະສຳລັບຄລິບນີ້ເນາະ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເນາະ ຜິດພາດປະການໃດກໍຕ້ອງຂໍໂທດຂໍອະໄພເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນເນາະ. ໂດຍ ກະສຳລັບຄລິບນີ້ກະຊິໄດ້ຂໍຈົບຄລິບພຽງເທົ່ານີ້ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຂໍກ່າວຄຳວ່າສະບາຍດີ.